ไม่ได้หมดหรอกมีนตาที่ลาเนี่ยนะคะเป็นยังไงคะ
ครับ
พอแบบกรุบๆเนาะตามสไตล์มีนตาที่ลานิดๆหน่อยๆนะกรุบ
เพราะแบบกรุบกริบเออช่วงสนุกสนานกัน
นิดๆหน่อย
สแกนสแกนสแกน
ๆนี่มาช้ากว่ามา และคุณพี่ท่านนี้โอนมาให้อุ้ยพี่น่าจะเป็นสามีโทรมาเนี่ย เอาแฟนเฉย พี่บอกว่าเนี่ยดูมินตา ดูมินตาที่ลาอยู่บอกว่างี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับเพราะว่าไอ้มินตามันพูดอย่างเดียวเลยมันไม่ร้องสักทีว่างี้ วันเกิดแฟนเหรอเอาฝาก Happy Birthday แฟนด้วยนะคะขอบคุณสำหรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทที่มอบให้ด้วยนะคะขอบคุณมาก
พี่เขาก็ดีเนาะ
อืม
วันเกิดแฟนแทนที่จะอยู่กับแฟนมาดูมินตา
มาดูดิ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าจอยๆ
เดี๋ยวจอยเดี๋ยวกลับไป
กลับมาดูเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไป
ใช่
Happy Birthday กันนะครับ
ข้างหลังเป็นยังไงคะข้างหลังจ้า ข้างหลังทางด้านโน้นโอ้ยนั่งดูสบายกว่าเพื่อนเลยเนาะ ข้างหลัง นะคะมีที่เป็นของตัวเองด้วยมีพื้นที่เป็นของตัวเอง
เออ
นะคะเอาล่ะทีนี้ วันนี้มีใครตั้งใจมาฟังมินตาที่ลาร้องเพลงอะไรแล้วยังไม่ได้ฟังบ้างไหมคะวันนี้ ผู้ใดเห็นกรีดกันเนี่ย เขาถามว่าอยากฟังเพลงหยัง
นี่ทางนี้กิน
เดี๋ยวนะอ๋อไม่มีไม่มี
มีข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามจากไหนคะเนี่ย
จากข้างหน้า
จากร้านหน้า ขอบคุณนะคะโอ้ยข้าวหลามของที่นี่แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยข้าวหลามข้าวหลามสามพันเล็กนะ
ต้องให้ต้องให้เธอนะพูดฉันพูดแล้วก็แบบแอะแอะแอะ
เอาเอาเล็กๆไปผมไปแล้ว
เป็นข้าวเย็นงงมันจะได้ประหยัดงบไป
ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้าวหลามพอดีสเตทเราชอบเป็นของไม้ไผ่กินด้วย กินข้าวหลามหมายถึงกินข้าวหลามแล้วอร่อย
นี่ก็ฟัง โทษทีนะ
อะไรอีก
เหนื่อยมากนะวันวันหนึ่งหน้าเวทีเนี่ย
มีอะไรอีก
อะไรเนี่ยเงินก้อน เดี๋ยวจะเก็บไว้นะมีโน้ตมาให้ด้วยเหรอ
เอออ่านเลยอ่านเลย อ่านแบบเอ็มซีนะ โอ้โห โอ้โหยาวไปไกลไป
อืม
โอ้
เฮ้ยแสดงว่าคุณไม่เคยไปเดินห้างจริงนะเนี่ย
เคยก็ไปแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้
เขาพูดอย่างนี้
เขาอ่านไง
ขอเชิญคุณแฟนที่งานที่งานมาส่งกันในที่นั้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เออกูจะไม่ไปท่านี้ต่อไปแล้ว
บอกว่า
เออ
เสียงปืนดังว่าปัง แต่รักพี่จังดังว่า I love you
โอ้ยโอ้ยของดีของดีเขา
จะเป็นสลอเนาะเขียนหน้านี่เนาะ
เอางี้
พี่ภูบาเหรอไป พี่ภูบาเหรอไป มีแฟนยัง อุ้ยคารมดีขนาดนี้โสดอยู่ได้ไงวะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เขาส่งให้คุณแล้วเออขอสักหนึ่งกอนที่จับได้เอาคืนไปให้เขาหน่อย
มากจ้า อืม อุ้ยไม่ได้เตรียมมาด้วยเลยทีนี้ ปกติเล่นมุกอะไรอยู่วะ เฮ้ยเธอเธอบ้านเลขที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวส่งสายตาไปให้ พอจะสู้ได้ไหม
ได้ได้
ได้อยู่นะคราวหลังเตรียมมาก่อนนะ คณะผมนี้ไม่ใช่ตลกจะไปคิดอะไรขนาดนั้นขอบคุณค่ะว้ายนี่ใจดีมากเลยคุณพี่
อะไร
ดูสิให้เงินเสร็จให้โทรศัพท์ด้วย
คนสามพันเขาใจดี โอ้โหเอาครบเลย
ใจดีเนี่ยใจดีใจใหญ่เนี่ยคนเนี้ย
ไอ้ยกไปสิบสี่โปรแม็ก
สิบสี่โปรแม็ก
โอ้โห
สิบห้าสิบห้า สำหรับเพลงต่อไปนะคะ
เอานี้เข้าเพลงนี้เลยนะ
นะ
เข้าเพลงเลย
เอาเข้าเพลงนี้เลย
เอางี้ร้องร้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เขาเออ
นะ พี่ก็ใจหายเล่นๆอยู่ไหนไม่รู้เจ้าของโทรศัพท์อยู่ไหน พี่เจ้าของโทรศัพท์อยู่นี่ ถ้า อ๋อให้ถ่ายรูปให้ ยื่นโทรศัพท์มาให้ถ่ายรูปให้ อุ้ยไม่ยากเลย
โอ้ยไม่ยากเออ บอก
เรื่องแค่นี้เรื่องง่ายๆที่บอกกันอ้าวหนึ่งสอง หนึ่งสอง มุมนี้หนึ่งสอง พี่
เขาหมายถึงถ่ายกับเราหรือเปล่า
เขาบอกให้ถ่ายรูปให้มันผิดตรงไหนวะ
มันน่ารักเรา
อ๋อคู่กับหนูด้วยคู่กับหนูด้วยคุณพี่เอาเป็นว่า คุณพี่เซลฟี่ขึ้นมาได้ไหมคะพี่เซลฟี่ขึ้นมาได้ไหมนะคะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดหนูเซลฟี่ไปอ่ะ หนูต้องขี้เหร่แน่เลย เอาคุณพี่มาหนึ่ง สอง บ่เห็นหนาบ่เห็นหนานักร้องได้หนาเบิ้งแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
โอ้ยพี่ ไอ้แทนที่จะเอาหน้าเข้าไปเออ
ผมเป็นอย่างนี้เนี่ยเวลาไปทะเลก็ยืนถ่ายเซ็กซี่อะไรเป็นเป็นท่าอะไรอย่างนี้ได้เวลาหน้าเวทีเขาอยากไปเห็นมุมเซ็กซี่อะไรบ้างไม่ใช่ทำมุมตลกโปกฮาอะไรแบบปัจจุบันนี้ อ้าว จ๋า อะไรนะ ว่าไงพี่เมื่อกี้ อะไรนะ ไปทะเลได้แล้ว หนูเพิ่งกลับมา หนูเพิ่งกลับมาพี่ก็ไปดู TikTok หนูดิ หนูถ่ายลงไว้อยู่ดูได้ เออไม่เคยหวงนะไม่เคยหวงเออนะคะอาทีนี้เพลงนี้ค่ะเพลงใหม่ของหนูนะคะที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อไม่นานนี้